พี่บอกไว้พ่อเราเป็นใคร
พ่ออยู่ครม.
คณะรัฐมนตรี
คนเล่นม้า
อุ้ยนางเลิ้งอะดิ
นางเลิ้งฮะ
ใช่
โอ้
รู้จักหมด
เดี๋ยวคุยกับเขาก่อนนะแล้วอ๋อกันเป็นพี่น้องกัน
ครับ
ใช่
แล้วคุณแม่ทำงานอะไรฮะ
คุณแม่จะไปบอกใครนะ ถ้ารู้กันแค่นี้จะไป
ไม่บอก
ใครนะ
ไม่บอก
สัญญาผมก่อนนะ
ผมสัญญาครับ
พี่บอก
ความลับของพี่ต้องตายไปพร้อมกัน เดี๋ยวให้ผมคุยกับเขาก่อน
แม่พอทอ
พันโท
พับถุง
ขายกล้วยแขก
ทำงานดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่
ท่านเป็นลูกใครครับ
ดีต้องแบบนี้สิวะ
ครับ
มันต้องมีสัมมาคารวะ
ครับ
พ่อของพี่นะเว้ยอยู่ที่สภาน้อง
อุ้ยสภาผู้แทน
สภาเต็กอยู่
เอาฝาอะไรไปแลกอะไปแลกกระบูเหรอ
สวัสดีฮะคุณน้า
อุ้ยพูดออดอ้อนด้วยเหรอ
พูดเพราะครับ
สวัสดีจ้า
มานั่งนี่สิฮะคุณน้าครับจะทำการแสดงให้ดูแบบใกล้ๆฮะ
โอ้ดูลิเกต้องดูแบบใกล้ชิด
ใช่ดู
ติดขอบเวที
ถูกต้อง
โอ้ได้
เตะเขาได้ว่าดีหรือไม่ดี
ได้ ไม่ร้องไม่อะไรหน่อยเหรอลูก
ร้องฮะ
ลองร้องให้น้าฟังหน่อยน้าชอบฟังกลอน
ฮะ น้องภูเอง
ภูมิน
ใช่ครับพระเอกชื่อภูมิน
โอ้พระเอกภูมิน
ไม่ใช่ ภูนี
ภูนี
ภูนีบ้านอยู่แถวมีนบุรี
โอ้ลงสระอี
ครับผม
ใช่
โอ้แล้วทำไมถึงมาที่นี่
อ๋อบริเก
อ้าว พอเล่นเข้าไปอย่างอื่น ร้องให้
ไอ้สัตว์หลงคุ้มจริงมั้ย
คาดหน้า
เอาเองร้องแบบรัวๆไม่ใช่เหรอ
เปล่าฮะ
น้าก็ตีตะโพนแบบให้มันดุดันหน่อย
อ๋อ
ร้องได้ร้องได้
พ่อร้องลูกเล่น
เอาให้แบบว่าแหล่เป็นแรปไวๆกว่านี้ได้ไหมแล้วให้เขาทำโอเค
เปรียบเธอ เอ๊ะเจ้าหญิงผมหอมมิชายไหนอะไรกันนะเธอไม่เคยมาแคร์อยากรู้เหมือนกันว่าเธอคิดอะไรกันอยู่ใจฉันได้รักเธอแล้วเธอรักกับฉันหรือเปล่ามาสิมาสิมาสิโอ้โหฉันรักเธอจริงเธอรักกับฉันหรือเปล่ามาดิมาจอยกันดีกว่าฉันรักเธอมาตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันแล้วเธอเป็นใครเป็นใครมา วันโถดูสิว่าฉันเป็นใคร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 มา มา